สวัสดีครับ ก็มาเรียนรู้ในวิชาจริยธรรมสังคมอาเซียนต่อเนาะ ที่ น้องหลายท่านน้อง FC หลายท่านนะครับหรือคนที่ติดตามอาจารย์มานะครับทั้งใน TikTok ก็ดีใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีนะครับหรือในเพจนะครับ สอบใน10ตำรวจอาจารย์โอ๊ค81นะครับนะ น้องถามบอกอยากรู้แนวข้อสอบสังคมจริยธรรมอาเซียนเนาะ อาจารย์ก็ไปประมวลผลข้อสอบย้อนหลังไป12ปีนะครับ นะครับก็จะไปหาคำถามที่ถามบ่อยๆนะครับแล้วก็มา สอนออนไลน์ให้นะครับมาชี้แนะมาแนะแนวให้น้องนะครับ นะ ข้อ2เนี่ยนะ ถามบ่อยไหมถามบ่อยนะครับนะเป็นข้อสอบที่ถามบ่อยเนาะ ถามบ่อยนะข้อนี้ก็ถามบ่อยอยู่ นะครับ ข้อนี้ถามบ่อยนะเป็นแต่อาจารย์เป็นแนวข้อสอบเก่านะ ข้อสอบเก่าเนาะไปหามาย้อนหลังเนาะ15ปีบาง12ปีบางอาจารย์ก็เก็บรวบรวมข้อมูลมาเรื่อยๆเนาะจริงๆอาจารย์ก็เป็นครูมาตั้งแต่ปี ติวพวกทหารตำรวจจริงก็ปี 2555นู่นนะครับนะ แต่อาจารย์ก็มีข้อสอบย้อนหลังอีกนะครับนะ ก็มาดูผู้ก่อตั้งอาเซียนทั้ง5ประเทศเนาะ เพราะนั้นผู้ก่อตั้งอาเซียน5ประเทศ นะครับ มีประเทศอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็ถามบ่อยอยู่ นะ ก็เห็นลูกศิษย์ไปสอบทุกปีก็มาบอกทุกปีอาจารย์เนี่ยข้อนี้โอ้โห ออกนะ พอสอบเสร็จนะเขามาบอกอาจารย์เนาะ อาจารย์ก็เลยเก็บรวบรวมมานะครับนะนำมา ประมวลผลใหม่นำมา ทำเป็นข้อสอบนะครับนะ ผู้ก่อตั้งอาเซียน5ประเทศนะครับนะ ก็จะมีไทยนะมีไทย นะมีมาเล นะมีประเทศไทยมีประเทศมาเลเซียมีฟิลิปปินส์ นะครับ มีอินโดนีเซีย แล้วก็จะมีสิงคโปร์ นะครับ5ประเทศนี้นะครับ choice 1มาเลไทยอินโดสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ถูกเลยโอเค ตอบ1นะครับ choice 2ผิดตรงพม่าครับนะพม่าไม่ใช่5ประเทศ choice 3ผิดตรงไหน ผิดตรงเวียดนามครับไม่ใช่5ประเทศ นะครับ choice 4ผิดทั้งติมอร์ผิดทั้งพม่าอันนี้ผิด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 นะครับนะครับเพราะฉะนั้น5ประเทศ1ไทย2มาเล3ฟิลิปปินส์4อินโด5สิงคโปร์ นะครับนะพม่านี่ไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้ง5ประเทศเวียดนามก็ไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้ง5ประเทศติมอร์ก็ไม่เป็นผู้ก่อตั้ง5ประเทศพม่าก็ไม่เป็นผู้ก่อตั้ง5ประเทศนะจึงผิดนะติมอร์ไม่เกี่ยวจริงติมอร์ไม่ได้อยู่ในอาเซียนเรานะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ก่อตั้งอาเซียน 5 ประเทศก็มีไทยมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์นะครับนะเพราะฉะนั้นวิชาสังคมเนี่ย นะน้องที่เคยไปสอบหลายๆรอบมาก็จะมาบ่นโอ้อาจารย์ ถ้ามันออกง่ายมันก็ง่ายไปเลยนะแต่ถ้ามันออกไม่รู้หนูก็จะไม่รู้ไปเลย นะครับหรือผมก็ไม่รู้ไปเลยนะอันนี้เรื่องจริง นะครับเพราะว่าสังคมวัฒนธรรมอาเซียนเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรนะ แต่ที่อาจารย์มีข้อมูลเก่าเนี่ยอาจารย์จะเก็บรวบรวมไว้แล้วก็ทำเป็นสถิติว่าไอ้ตรงนี้ออกบ่อย ข้อนี้ถามบ่อยอาจารย์ก็จะมารวบรวมนะครับนะแล้วก็จะนำมาให้วิชาความรู้นะครับแก่น้องๆ FC นะครับหรือผู้ที่ติดตามอาจารย์นะครับนะไม่ว่าใน TikTok ไม่ว่าใน Facebook หรือใน YouTube ก็ดีนะครับนะอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะครับที่น้องๆ FC ติดตามอาจารย์มาเรื่อยๆแล้วก็ท่านผู้ปกครองที่ ติดตามอาจารย์มาเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ